Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
ก็โอเคกับสวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROV นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการซื้อ skin ใหม่ของ Fennik นะครับในราคา0คูปอง แล้วก็วันนี้ก็จะมาแจกโค้ดแล้วก็แจกบัตร Garena ด้วยนะครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครที่ไม่ทำตามกติกานะครับหรือว่าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปผมจะไม่แจกนะครับมีทั้งบัตร Garena ครับแล้วก็โค้ดดาบโค้ดบอกดาบแบบเนี้ยโค้ดอุลตร้าแมนตรงนี้ครับแล้วก็ skin ใหม่ Fennik ครับผมก็ก่อนอื่นไปเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่หรือว่าคนที่ดูมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับผมสเปกตานะครับก็ชื่อตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็เล่นแพ้รัวๆนะอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับการทำคลิปนะครับอันนี้ผมก็ไปไต่
Okay.
rank มาแล้วผมก็ลดนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเดี๋ยวมาขออัปเดตกิจกรรมกันก่อนนะครับหน้านี้ก็เป็นกิจกรรมเก่านะครับส่วนกิจกรรมแจก skin นะครับผมต้องบอกก่อนว่าคือโค้ดบอกดาบเนี่ยมันจะได้อาทิตย์ที่2นี่คือเยอะมากเดี๋ยวผมจะแจกโค้ดหูฟังเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะก็ไปกรอกโค้ดเอาเองครับผมจะไม่ก๊อปให้นะผมจะไม่ก๊อปไว้ข้างล่างให้นะครับก็นี่ครับก็เป็นโค้ดนะสำหรับใครที่อยากได้ก็ไปจัดการกันเองแล้วกันนะครับจะแคปไว้ก็ได้หรือว่าจะมีโทรศัพท์2เครื่องกดหยุดไว้แล้วก็อันนี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่านะอันนี้ก็เป็นโค้ด selector นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็อีก3รหัสของผมนะครับผมยังมีอยู่นะอีก3รหัสผมยังมีอยู่ครับแต่ว่าผมยังไม่ได้มาแจกนะครับผมจะแจกช่วงสุดท้ายติดๆกันครับตอนนี้ผมดองโค้ดไว้เยอะมากนะครับโค้ดไว้แจกนะครับก็ใครที่อยากได้โค้ดนะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยแบบใครอยากเอา ID ไก่ ID แฟนที่ไม่ใช่ ID ตัวเองมารับโค้ดแบบเนี้ยก็ได้นะครับวันนี้ก็จะมาแจกโค้ดนะครับแจกโค้ดนี้แล้วก็สอนซื้อ skin Fennik ใหม่นะครับในราคา0คูปองแล้วก็แจกบัตร Garena นะครับบัตร Garena ท้ายคลิปนะครับใครที่ทำตามกติกานะวันนี้คือมาแจกเยอะมากใครที่ทำตามกติกาคือต้องได้แล้วแหละก็กดไลค์กดติดตามไว้รอสำหรับคนที่กดไลค์กดติดตามไว้รอนะครับจะส่วนมากจะได้นะครับเพราะว่ามาดูคลิปนี้คลิปแรกนะโค้ดก็ตามนี้นะครับก็ไปใส่โค้ดกันเองนะเริ่มตั้งแต่ที่ 7T ไปเนี่ย ICODE นี้ไม่เกี่ยวนะครับก็เริ่มตั้งแต่นี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตามนั้นนะเดี๋ยวผมก็จะแจกให้รัวๆเลยแล้วกันนะครับแจกโค้ดเยอะมากอะคลิปนี้บอกเลยใครที่เข้ามาดูใหม่ครั้งแรกเลยอะแบบยังไม่รู้ว่าผมคือใครเนี่ยเอาไว้เลยกดติดตามผมไว้รอเลยครับเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะ stream นะครับมาลง rank มาเล่นกับคนดูอะไรประมาณนี้นะครับก็ผมก็น่าจะ stream อยู่นะครับก็ stream อยู่เกือบตลอดแหละแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ stream ครับเพราะไม่ค่อยมีเวลานะเดี๋ยวจะหาเวลามา stream ครับตอนนี้ผมแจกโค้ดไปหมดแล้วแล้วก็โค้ดดาบผมเหลืออาทิตย์สุดท้ายนะครับอาทิตย์สุดท้ายนี้น่าจะวันที่15ไม่ก็วันที่17นะตั้งแต่นั้นมันมาไปมันจะได้โค้ดดาบรัวๆเลยนะครับโค้ดดาบแล้วโค้ดปอกดาบนะรัวๆเลยส่วน2อันนี้คือจะ drop ยากนะครับมีโอกาส drop แต่ drop ยากนะแต่ส่วนมากเขาก็จะได้โค้ดดาบแหละโอเคเนาะ ต่อไปเลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนี่ครับเป็นวงแหวนยอดมนุษย์นะครับอันนี้คือผมน่าจะเคยไปรีวิวไปแล้วล่ะสำหรับใครที่สุ่มอันนี้นะก็ผมก็สุ่มหลายรอบแล้วเดี๋ยวขอสุ่มหมดเลยแล้วกันนะครับ ใช้เพชรสีฟ้านี่แล้วก็เป็นการวาดรูปนะครับก็เกมน่าจะเป็นเกม Free Fire นะที่มาก่อนนะครับในการวาดรูปนะผมไม่แน่ใจว่าเกม Free Fire หรือเกมนี้นะครับก็ตัวนี้คือใช้แค่5คัมภีร์นะครับในการวาดเราจะวาดรูปอะไรก็ได้ครับยิกยักยิกยักไป ก็จนกว่ามันจะได้อันนี้ก็คือได้1วันนะครับเอ้ยเห็น1วันเห็นปะมันจะเขียนว่า1วันตรงนี้ครับอันนี้ยังไม่ได้ถาวรนะแล้วก็คือผมได้ถาวรมา2ชิ้นนะครับผมได้เอฟเฟกต์วิ่งนะแล้วก็กรอบโปรไฟล์นะครับถาวรเอฟเฟกต์ต่างหากนะผมอยากได้ถาวรอยู่นะครับคือไอเนี่ยมันมีโอกาสได้ถาวรครับทุกคนถ้าใครแบบมีเงินก็เติมไว้ก็ดีนะอันนี้คือ1วันนะครับมันจะเขียน1วันตรงนี้นะ แต่ถ้าได้ถาวรนะครับมันผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นกรอบสีเหลืองกรอบสีทองหรือเปล่านะแต่ว่า ผมเคยได้แล้วล่ะแต่ว่าผมไม่ได้แคปไว้นะครับโอเคกิจกรรมนี้ก็หมดไปแล้วนะครับก็เหลือกิจกรรมต่อไปอันนี้ก็รีวิวไปแล้วเนาะรวมพลังต่อสู้อันนี้ก็เก็บเล่นเล่นแล้วเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปแลกของพวกนี้นะ คือตอนนี้ผมแลกไปหมดแล้วเดี๋ยวก็จะแลกอันนี้อีกครับ โอ้ยเมื่อกี้เห่านอนขอโทษทีอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปแรกนะกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมต้องการกำลังใจอย่างเยอะเลยแล้วก็ช่องนี้ใกล้สร้างรายได้ได้แล้วนะครับถ้าเกิดผมสร้างรายได้ได้ผมก็จะมาแจกอีกนะครับอันนี้เราจะไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่กิจกรรมที่เราจะมารีวิวนะครับก็คือกิจกรรมอันนี้ผมขออันนี้พูดถึงกิจกรรมแรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับกิจกรรมกระรอกมาใหม่นะครับเห็นแล้วใช่ไหมกระรอกตัวเนี้ยคือมันราคา300คูปองใช่ป่ะ การที่เราจะได้ฟรี มันก็มีทางอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือหลายๆคนอยากแบบถามว่าเอ้ยพี่มันจะได้ฟรียังไงมันจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะผมก็จะมาบอกนะครับว่า คลิปนี้นะครับผมจะมาแจกนะครับมันจะมาแจก skin ตัวนี้เลย skin ตัวนี้เลยเป็นการเติมเงินเข้าคูปอง ID แทนนะครับเป็นการเติมคูปองเข้า ID แทนเดี๋ยวท้ายคลิปนี้จะมีการแจกคูปองอยู่นะไม่เกี่ยวกับกิจกรรมการแจกอันนี้นะครับก็คือผมขอให้กติกาอยู่แค่4ข้อเท่านั้นนะอันนี้คือ ผมขอเลยให้ทำตามกติกาให้ครบทุกข้อจริงๆนะครับผมจะได้แจกได้นะก็1เลย ขอให้กดไลค์กดติดตามคลิปนี้นะครับ2ก็คือกดแชร์คลิปนี้ไปที่ Facebook ของท่าน3กด3บอกเหตุผลที่อยากได้นะครับสำหรับใครที่บอกเหตุผลที่อยากได้แล้วแบบ ผมชอบอะไรเงี้ยก็จัดไปเลยนะครับแล้วก็4นะครับกดไลค์คลิปนี้ช่วยกันให้ถึง100ไลค์นะครับผมขอแค่100ไลค์เท่านั้นนะครับผมจะมาแจกอันนี้มีแค่ตัวเดียวนะครับผมคำนวณไว้ละน่าจะเติมประมาณ250ไม่ก็270บาทเนี่ยครับ ผมก็จะมาแจกประมาณนี้นะไอฮีโร่ตัวนี้คือมาใหม่นะครับมาใหม่โคตรใหม่เลยแล้วมันก็ลด 40% ด้วยก็คือผมมีเงินเติมให้อยู่นะ ก็ปกติผมก็มาแจกโค้ดอยู่ในช่องนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ติดตามไปแล้วเนาะ ผมจะมาแจกอีกสักตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมแจกมันยังไงนะครับคนจริงหรือเปล่าประมาณนี้ใครคนได้ก็ดีใจไปด้วยนะ แต่ตอนผมบอกว่าใครได้แล้วมารีวิวให้ผมก็ไม่ค่อยมีใครมารีวิวนะครับก็แบบ ก็ย้อนไปดูตรงช่อง คลิปเก่าๆของในช่องผมเอาแล้วกันเพราะว่ามีหลายคนบอกอยู่ว่าพี่คนนี้ได้จริงเลยประมาณนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมอันนี้เป็นกิจกรรมความรักนะครับคือมันต้องใช้5เพชรในการเล่นครั้งแรกนะครับผมก็ยังไม่รู้นะผมมี15เพชรเดี๋ยวผมจะขอเล่นก่อนเลยแล้วกันครับ อันนี้คือเล่นให้ดูเฉยๆนะครับผมไม่ได้กะเอาของนะ เฮ้ย เอาสุ่มครั้งแรกได้ตาลเชิญฮีโร่ฮีโร่อีกเลยว่ะอุ้ยโคตรดีอ่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยว ไปลองสุ่มกันเลยครับ อันไหนวะ มันอยู่ใน ซองจดหมายเปล่านี่ ดูอันนี้คือเราได้ตาสุ่มโอ้โหโคตรเยอะบอกเลยกดรับไปเลยครับ นี่เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับตาสุ่ม skin ฮีโร่อีกนะครับ เดี๋ยวเราขอเปิดเรื่องเลยกันเรายังไม่ได้ตัวไหนวะ ตัวไหนที่เราใช้บ่อยๆแล้วเรายังไม่มีลูกแก้ว4อันคุ้มป่ะเนี่ย ลูกอันไหนเนาะที่เรายังไม่มี เอาจริงเก็บลิงไว้ก็ได้เพราะว่าลิงผมยังไม่มี <laughs> เอายังไม่โหลดเหรอเอ้ยโหลดแล้วอันนี้ skin ธรรมดานะครับลิงหรือว่าเป็น skin เด็กแนววะเอ้ย skin ธรรมดาครับ ฮีโร่อีกธรรมดานะก็ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อันนี้ก็ขาดนะโอเค ก็ได้เรียบร้อยเลยครับนี่ครับได้เรียบร้อยแล้วก็ตามนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะ แล้วก็อันนี้ skin 35คูปองนะครับแล้วก็มาแจก skin นี้อีก skin หนึ่งอ่ะใครที่ดูจบคลิปนี้นะครับอาจจะได้2อันเลยนะครับก็อันนี้นะครับแค่กติกาเดิมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้2กดแชร์ไปยังหน้าเฟซ3คอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้แล้วก็4กดไลค์คลิปนี้ถึง100ไลค์นะครับแล้วก็ใครที่ได้นะครับกิจกรรมนะแต่ไม่แชร์ให้ผมนะครับไม่แชร์แชร์แล้วต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะเวลาผมขอเฟซเราจะได้เจอถูกนะครับเวลาที่ใครแชร์เป็นสาธารณะแล้วเปิดเฟซเจอถูกเนี่ยผมแจกไปเลยนะอันนี้คือคูปองน้อยมากอันนี้ผมจะมาแจกอยู่2คนนะครับเป็น70คูปองนะผมเติมประมาณ50ผมเติม ID ละ40 บาทนะครับ2 ID เป็น80 บาทรวมกับ ID นั้นก็จะเป็น350พอดีนะครับอันนี้คือผม กะเงินไว้ให้แล้วนะ skin พวก skin 3 skin นี้นะครับสำหรับราคา35คูปองนะแล้วก็เลือกได้นะครับผมจะเป็นคนเติมให้เองแล้วก็เป็นคนกดซื้อให้เองนะครับก็ตามนั้นนะอันนี้คือผมมาแจกนะแล้วขั้นตอนต่อไปครับเป็นขั้นตอนการแจกบัตร Garena นะครับสำหรับใครที่อยากได้บัตร Garena ก็ไปดูกันเลยครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเติมเงินเลยนะครับสำหรับบัตร Garena นะครับอีกใบหนึ่งนะครับผมจะ ทิ้งไว้ที่ตรงคอมเมนต์นะครับเลขตัวสุดท้ายนะคือผมจะใบให้1เลขนะครับแต่ถ้าใครไม่อยาก รอผมใบนะผมจะ นี่คือตัวหนึ่งนะครับขาดอีกแค่ตัวเดียวนะ ถ้าใครไม่อยากรอผมใบนะครับก็ต้องสุ่มกันเอาเองเลยนะกันนะครับเลข0ถึงเลข9นะครับ แต่ถ้าใครรอผมใบนะก็ผมก็จะบอกอีกประมาณ5นาทีหลังจากลงคลิปนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมก็มาแจกแค่นี้แหละใครที่เข้ามาดูใหม่นะกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยถึง100ไลค์นะครับผมจะมาแจก skin Fennik ฟรีแล้วก็วิธีการซื้อเฮ้ยแล้วก็ไอ้ skin ไอ้35คูปองอะแจก2 skin นะก็จัดไปตามนี้ครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนด้วยแล้วก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม